ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
ศิษยานุศิษย์องค์นาจาซาไท้จื้อปากน้ำ กำหนดพิธีบวงสรวงตั้งศาลพระพรหมเพื่อความเป็นสิริมงคล คุณหมอสุมาทิพย์แพทย์แผนจีน ศิษยานุศิษย์องค์นาจาซาไท้จื้อปากน้ำ ถือฤกษ์งามยามดีกำหนดพิธีบวงสรวงตั้งศาลพระพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสวนสุขภาพสุมาทิพย์ซึ่งเป็นพื้นที่เปิดให้บริการรักษาแบบแพทย์แผนจีนฝังเข็ม กลางตัวเมืองย่าโมจังหวัดนครราชสีมา โดยมีซินแสธีรพัฒน์หรืออาจารย์ใหญ่เป็นเจ้าพิธีกำหนดตำแหน่งและทิศทางออกฤกษ์การตั้งศาลเพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับท่านใดที่จะตั้งศาลพระพรหม ศาลพระภูมิ ศาลเจ้าที่หรือดูฮวงจุ้ย สถานที่ตั้งโรงงานบริษัทห้างร้าน หรือบ้านอยู่อาศัยสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หก สาม หก สาม และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สินแสธีรพัฒน์หรืออาจารย์ใหญ่ ศาลเจ้านาจาซาไท้จื้อปากน้ำสมุทรปราการ
ปัญชระผมเปิดโลกผมเปิดจักรวาล ผมอริผมมาจากผมวัฒาดา พรหมเมฆพรหมมังพรหมนีพรหมมาพรหมทั้งสี่หน้า ได้เสด็จลงมาณองค์การสถาน วันนี้ได้แต่ง เติมเสริมสร้าง ให้พระองค์ท่าน อย่างสง่างาม ก็ขอให้เชิญพระองค์ท่านได้เสด็จลงมาประทับ เทียบณองค์การสถานพิธีการณวันกันวันนี้ด้วยเถิด
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด